ตำนานผีวัดปราสาท จังหวัดนนทบุรี ค่ำคืนหนึ่งในเดือน 10 ขณะที่สายลมเย็นประทะโบสถ์เก่าแก่ของวัดปราสาท เสียงระฆังยามวัดดังคลอเบาๆ เหมือนเตือนให้รู้ว่า ค่ำคืนนี้ไม่เหมือนคืนอื่น ชาวบ้านแถวนั้นมีเรื่องเล่ากันมานานว่า หลังกำแพงวัดเก่า มีวิญญาณหญิงสาวชุดไทยโบราณยังวนเวียนอยู่ไม่เคยไปไหน เมื่อ100กว่าปีก่อน มีหญิงสาวชื่อแม่รื่น เป็นบุตรสาวพ่อคหบดี เธอสวยและกตัญญู แต่โชคร้ายถูกคนรักหักหลัง จึงผูกคอตายใต้ต้นโพธิ์ด้านหลังวัด ที่เดียวกับที่ชาวบ้านเห็นเธอบ่อยที่สุดจนถึงทุกวันนี้ ครอบครัวได้นำร่างเธอมาไว้ที่ศาลาวัดเพื่อประกอบพิธี แต่คืนก่อนวันเผา เกิดเหตุการณ์ประหลาด ลมแรงเป่าประตูศาลาดังลั่น ไฟเทียนดับหมดทั้งศาลา แล้วเกิดเสียงเหมือนใครลากเท้าไปทั่วพื้นไม้ พอพระและชาวบ้านจุดไฟขึ้นมาใหม่ ศพแม่รื่นกลับหายไป เหลือไว้เพียงผ้าขาวม้าเปื้อนดิน และรอยลากยาวไปใต้ต้นโพธิ์ ตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านเชื่อว่า เธอกลับไปที่เดิม เพราะเธอยังไม่ไปไหน เวลาผ่านไปกว่า100 ปี วัดปราสาทยังคงเป็นวัดเก่าแก่ที่มีคนไปไหว้พระกันมาก แต่ในยามค่ำคืนหลายคนกลับไม่กล้าเดินผ่านโบสถ์หลังเก่า คืนหนึ่ง มีเด็กวัดชื่อต้นต้องคอยปิดไฟรอบวัด เขาเดินผ่านโบสถ์และเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ใต้ต้นโพธิ์ ตอนแรกคิดว่าเป็นชาวบ้าน แต่สิ่งที่ทำให้เขาชะงักคือ เงานั้นไม่ยืนธรรมดา แต่ลอยสูงจากพื้นประมาณคืบหนึ่ง และผมยาวปิดหน้า แต่แสงจันทร์กลับสะท้อนเห็นใบหน้าซีดขาวใต้เรือนผมแผ่กระจาย ต้นวิ่งหนีสุดชีวิต แต่ยิ่งวิ่ง เสียงฝีเท้าหญิงคนนั้นกลับดังตามหลังเหมือนวิ่งไล่ จนเขาล้มลงหน้าศาลา พอเงยหน้าขึ้น เธอหายไป เหลือเพียงกลิ่นน้ำอบไทย แรงจนคลุ้งไปทั่ว หลังคืนนั้น เด็กวัดต้นป่วยไปหลายวัน พออาการดีขึ้นก็ยืนยันว่า แม่รื่นยังอยู่ และไม่อยากให้ใครรบกวน หลายปีต่อมา วัดต้องมีการบูรณะบริเวณหลังโบสถ์ มีคนงานกลุ่มหนึ่งไปตัดต้นไม้ กำลังจะโค่นต้นโพธิ์เก่าแก่ต้นนั้น พวกเขาไม่เชื่อเรื่องผีเลยแม้แต่น้อย แต่พอขุดลงไปใต้รากไม้ กลับเจอเศษผ้าขาวพันกระดูกนิ้วมือมนุษย์ คนงานเริ่มไม่สบายใจ แต่หัวหน้าช่างยังยืนยันจะโค่นให้ได้ คืนนั้นเอง คนงานที่อยู่เวรกลางคืนบอกว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ ดังออกมาจากหลังวัด พวกเขาส่องไฟไปทางต้นโพ เห็นผู้หญิงชุดไทยยืนหันหลัง แต่ที่ทำให้ทุกคนตัวแข็งทื่อคือ เท้าของเธอไม่แตะพื้นเลยแม้แต่นิดเดียว และร่างเธอบิดผิดรูปเหมือนแขวนอยู่บนอะไรบางอย่าง ทันใดนั้น ลมแรงพัดเหมือนพายุ เสียงผู้หญิงกระซิบดังเข้าหูทุกคน อย่าทำที่ของฉัน รุ่งเช้า คนงานทั้งหมดลาออกทันทีโดยไม่รับเงินแม้แต่บาทเดียว วัดจึงยกเลิกการโค่นต้นโพนั้นตลอดกาล ชาวบ้านเชื่อว่า แม่รื่นยังคงอยู่เพื่อเฝ้าสถานที่ที่เธอตายในวันนั้น และจะไม่ทำร้ายใคร หากไม่ถูกรบกวน ทุกวันนี้หากใครไปวัดปราสาทยามเย็นๆ บางครั้งจะได้กลิ่นน้ำอบจางๆลอยมาตามลม ได้ยินเสียงผู้หญิงสะอื้นเล็กๆ หรือเห็นเงาคนยืนใต้ต้นโพ คนเก่าคนแก่ในหมู่บ้านมักเตือนว่า อย่าอยู่ในวัดตอนตี 3 นั่นคือเวลาที่แม่รื่นตื่นเดิน